ตอนนี้ก็ตำก้านบรอกโคลีเสร็จแล้วนะคะ อ้าวใครอยู่ต่างประเทศไม่มีมะละกอไม่มี แตงกวาก็ก้านบรอกโคลีช่วยได้นะคะเพื่อนๆ ก้านบรอกโคลีนะคะ นี่นะคะ มาตำ ก้านบรอกโคลีกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากโปแลนด์นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหม เราก็สบายดีนะคะเอาเข้าครัวอีกแล้วจ้าเข้าครัวอีกแล้วนะจ้า ตอนนี้ก็ โอ้ยหิวข้าวพี่น้อง <laughs> กำลังจะตำ ก้านบรอกโคลีค่ะนี่นะคะ สับไปแล้วค่ะ เครื่องปรุงก็เหมือนเดิมนะคะเหมือนกับที่เราตำส้มตำนั่นแหละ เราก็แค่สับเอาก้านบรอกโคลีมาสับนะคะนี่ค่ะก้านบรอกโคลีตัดเอาแต่ก้านนะคะเนี่ยอันนี้ซื้อมาใหม่นะคะอันนี้ก็ ยังมีอยู่นะคะ สับเหมือนสับมะละกอนั่นแหละเครื่องปรุงก็เหมือนเดิมนะคะมีมะละกอมีมะเขือเทศมะเขือเทศมาจากบ้านลุงนะคะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะแล้วก็มีพริก นั่นแหละมา ลงมือตำกันเลยจ้าตำกันเลยนะจ้า ใส่กระเทียมลงไปหัวเดียวกีบเดียวก็พอจ้า ตำเลยจ้าตำเลย ใส่กระเทียมแล้วนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ใส่พริก ลงไปแล้วก็ตาม หั่นมะเขือเทศลงไป มะเขือเทศสดสดพี่น้องเอ้ยมะเขือเทศมาจากบ้านลุง แซ่บพี่น้อง กรอบสด ทั้งกรอบทั้งสด แล้วก็ใส่ น้ำตาลลงไปน้ำตาลนะคะ มะนาว เราจะปรุงก่อนนะคะ แล้วแต่ได้ค่ะเด้อ สูตรใครสูตรมันไม่ว่ากัน ก็ใส่น้ำปลา เหมือนเดิมนะคะ แค่นี้แหละ1 ช้อน แล้วก็ใส่ น้ำปลาร้า สูตรไม่ตายตัวนะคะ แล้วก็ตำค่ะ คุเลคุเล <laughs> คุเลคุเล แปลว่าตำตำตำนะคะ โอ้ย หอม หอมน้ำปลาร้า หอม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  อยู่ต่างประเทศนะคะ มะละกอมันแพงค่ะ แล้วก็ตำค่ะ ตำ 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 ตำเหมือนตำมะละกอนั่นแหละพี่น้อง หอม หอม หอมพี่น้อง หอมคักหอมแน่ เอาชิม แซ่บ ดีเลยพี่น้อง ก็ต้องปรุงเพิ่ม แซ่บแซ่บพี่น้อง มา คุณผัดซีอิ๊วก่อนนะคะ ผัดซีอิ๊วเมื่อวาน นี่นะคะ ก้านบรอกโคลี สวัสดีอีกครั้งนะคะ สวัสดีจากประเทศโปแลนด์นะคะ ตอนนี้ก็ เอ้ย น้ำลาย น้ำลาย น้ำลายสออีกแล้ว ตอนนี้ก็ตำก้านบรอกโคลีเสร็จแล้วนะคะ อ้าว ใครอยู่ต่างประเทศไม่มีมะละกอ ไม่มีแตงกวา ก็ก้านบรอกโคลีช่วยได้นะคะเพื่อนๆ ลองตำดูนะคะ โอ้ย น้ำลายไหลพี่น้อง <laughs> ตำบรอกโคลีอย่างนี้เลย เออ อย่างนี้เลย โอ้ <laughs> มาชิมกันนะคะเพื่อน เดี๋ยว เอาให้ดูก่อนนะคะ ดูใกล้ๆ <coughs> โทษค่ะ ตำก้านบรอกโคลีกับผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่นะคะ เมื่อวานผัดซีอิ๊วให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ <coughs> โทษค่ะ ขออนุญาตหม่ำๆ อร่อยเหาะ มันเข้ากันมากเลยพี่น้องเอ้ย ตำก้านบรอกโคลี แทนส้มตำได้พี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ สุดยอดของความอร่อย ลองตำดูนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยนะคะ แนะนำให้ตำแน่นอน เพราะว่าบางคนเขาอาจจะไม่ถูกกับธาตุเขา แต่ละคนสุขภาพก็ไม่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าบางคนเขากินบรอกโคลีดิบอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้ท้องอืดได้นะคะแต่ก็ลองดูนะคะ ลองนิดนึงก่อน ลองตำกินสักครึ่งอะไรนะ ครึ่งก้านน่ะ เพราะว่าก้านหนึ่งมันก็จะได้เนี่ย ก็ได้เยอะเหมือนกันนะ ลองตำสักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ตำน้อยๆก่อน ถ้าอร่อย หลังจากกินแล้วไม่มีผลข้างเคียงหรือว่าไม่มีผล ไม่แพ้ก็ตำได้เลยนะคะ แต่บางคนเขาอาจจะไม่ถูกกับธาตุเขา เขาอาจจะทำให้ท้องอืดได้ค่ะ เพราะว่าเขาไม่เคยกินดิบ แต่ก็แนะนำว่ากินได้นะคะ ทุกอย่างกินได้แต่อย่ากินเยอะนะคะ กินแค่พอ สุดยอด แซ่บหลายพี่น้อง มันเข้ากันมากๆเลย อยากให้พี่น้องมาได้กินด้วยกันจังเลยเนี่ย มานั่งล้อมวงกินด้วยกันเนาะ คือสิแซ่บพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาเด้อ แซ่บๆนำกันจ้า ผัดซีอิ๊วกับตำก้านบรอกโคลี อร่อย อร่อย
อีกคำหนึ่ง ขออีกคำหนึ่ง
ได้สูตรง่ายๆ แล้วก็ลองไปทำทานทำกินดูนะคะเพื่อนๆ โอ้ย เผ็ดพี่น้อง คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรนะคะ เอาแค่เมนูมาให้ดูนะคะ ตำก้านบรอกโคลี เคยตำแล้วแหละ หลายครั้งแล้วแหละ แต่ครั้งนี้ก็เอามากินกับเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วค่ะ แค่นี้แหละ คลิปนี้ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีสาระอะไรเลย <laughs> ก็ก่อนจบคลิปนะคะเพื่อนๆ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ขอพระคุ้มครอง เจอกันใหม่นะคะ คลิปวิดีโอหน้ากับช่อง Joy Lifestyle Channel ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you again next time ค่ะ บ๊ายบาย.